หักเลยจ้ะแม่ โชว์ในลูกโชว์ดู อยู่โชว์จ้ะเยี่ยมลงไป ลงไปเฮ้ย เอา ขนาดเนาะที่เจ้าซื้อมานะครับ อันนี้240เนาะ อันนี้ก็120เนาะเจ้าซื้อเส้นนี้มาครับ
ครับ
แนะนำให้ซื้อไอ้ตัวเครื่องครับคือแผ่นครึ่งมันจะเนี่ยประมาณนี้ครับ240เหมือนกันแต่ตอนนี้มันใช้60แล้วก็พับดึงข้างหลังแล้วก็รัดไว้เลยบัดนี้
แม่นครับเพราะว่าถ้าบ่ใส่แบบนี้มันจะล็อกไอ้จุกน้ำบ่อยู่นะครับ
แล้วก็ดึงเลย
แม่นครับตัวนี้มาก็สอดตัวนี้เป็นสาย
ครับ
ตัวนี้มันสิ
ท่อพีเนี่ยดีมากๆนะครับการใช้ท่อพีก็คือมันสามารถเจาะแบบนี้ได้แล้วก็ แนมในจีโอกาสตันค่อนข้างหน่อยเพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำขึ้นวิตามินเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำ อันนี้เป็นวิตามินที่ผสมน้ำที่ผมผสมให้เจ้านะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เริ่มต้นคิดยังไงจึงอยากเลี้ยงหนูครับ
ที่แรกคิดอยากเลี้ยงไว้ถ้าครัว <laughs>
<laughs> เริ่มต้นจากครัวนี่ละ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอเดชอุดมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรที่ค่อนข้างเยอะครับหลายๆคนทำการเกษตรผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมมาส่งพี่เขาก็เป็นคอกวัวเก่าตรงนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็แกก็ต่อขึ้นมาแล้วก็เอาวัวออกนิดนึงแล้วก็มาเริ่มเลี้ยงหนูนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มดีกว่าว่าคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูนะครับแต่ก่อน เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวแล้วก็อาชีพนี้เขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมให้เขาแนะนำให้รู้จักครับ นี่ครับมาดูนี่ครับฝั่งนี้สวัสดีครับคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรเนาะ
คุณวิจิตรหอมหวนค่ะ
คุณวิจิตรหอมหวนโอ้สเตรียมหยดเลยชื่อพี่ยังครับผมชื่อเล่นพี่ยังครับ
ค่ะ พี่จิตรค่ะ
พี่จิตรนะครับฉายาท่านนี้คนเรียกพี่จิตรเนาะ
ค่ะ
อยู่นี่อยู่ใส่ครับนี่หมู่บ้านอะไรครับ
อยู่นี่นี่อยู่ตำบลนากระแซงนะคะแต่ว่ามันเป็นซอยถนนออกมาเขาเอิ้นซอยหนองนกเขียนนะคะ
ซอยหนองนกเขียนก็คือตำบลนากระแซงบ้านนากระแซงเนี่ยเนาะ
ค่ะอยู่ในโซนนี่ล่ะเขาสิรู้จักกันในนามซอยหนองนกเขียน
อยู่ในโซนนี่ เพราะแถวนี้ผมเบิ่งแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็กระจายมาอยู่ตามทุ่งนาไร่นามัน
แม่นค่ะแม่นแม่น
บ่เป็นหมู่บ้านที่อยู่กระจุกกัน
แม่นบ่ได้
ก็คือออกมาอยู่ไผอยู่มันแล้ว
แม่นอยู่ตามที่นาไผมันนะคะ
นะครับ รู้สึกดีเนาะมันเงียบมันโล่งมันธรรมชาติดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะมันสะดวกหลายๆอย่าง
ครับอาชีพคนแถวนี้ปัจจุบันเฮ็ดหยังกันอยู่ครับส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นช่วงฤดูกาลค่ะ
ครับ
ก็เฮ็ดนาก็มีพื้นที่เฮ็ดต่างหากอยู่แต่ว่าถ้าในโซนนี้มันเป็น ที่โน่นน่ะค่ะก็
ครับ
เปลี่ยนแปลงสภาพปลูกสวนน่ะค่ะปลูกบักอึปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์
อ๋อปลูกสวน
ป
โอ
ลูกพืชเศรษฐกิจที่เขากำลังนิยมกันแต่ละปีน่ะค่ะตามกระแสบาง
้ ครับ นี่ครับคนที่กินอิหยังบักอึหยังก็เนี่ยเร่งผลิตเด้อครับเด้ออยู่หม้องนี้เด้อครับเด้อ <laughs> นี่
เป็น ค่ะแม่นบักอึใหญ่ตำบลนากระแซงค่ะในโซนนี้เขารู้จักในนามบักอึใหญ่
บักอึใหญ่นะครับโอ้ดังดังดังครับดังโอเคครับผม
ค่ะแม่น <laughs> ค่ะ
วันนี้ หม้องนี้อะครับ เป็นโรงเรียนหยังก่อนครับตอนเนี้ย
แต่ก่อนนี่มันเป็นเลี้ยงงัวน่ะค่ะเฮ็ดไว้สำหรับเลี้ยงงัวเลย
เลี้ยงวัว ครับ
บัดนี้พอดีมันมาเจอโรคระบาดน่ะค่ะ
อื
ก็เลย
ม อันนี้อยู่นี่มีคือกันถือคือกันแม่นบ่อยู่นี่
ถูกค่ะถูก
มันเป็นอาการจั่งใดนะครับมันมาจั่งใดครับผมบ่เข้าใจคือกัน
มันแต่ก่อนก็เห็นแต่เขาโพสต์ใน YouTube ในอิหยังก็ศึกษามาแหน่นะค่ะแต่ว่ามันก็บ่คิดว่าสิเจอกับเจ้าของดอกเพราะว่า
อืม
คิดว่าโรงเรือนมันก็สะอาดแล้วก็ในที่โล่งก็ ปิดผ้าลานผ้าหยังแต่ว่ามันก็มีมาคือเก่าบ่รู้ว่าด้วยสาเหตุหยัง
มันมาตามหยังมาตามอากาศติครับหรือจั่งใด
ก็คิดว่านะค่ะก็คิดว่า
เป็นไปจักตัวครับตอนนี้งัวที่เป็น
เป็นตัวเดียวค่ะรักษาบ่หายตายแต่ว่าก็ตัวอื่นก็หยุดบ่มีแล้วค่ะ
อ๋อ
พออยู่
ตัวอื่นฉีดยาป้องกันไว้
ตัวอื่นนี่ก็มี
อืม
ก็บ่แม่นว่ายาป้องกันดอกค่ะเพราะมันบ่ทันมีวัคซีนแต่ว่าก็ให้กินยากินหยัง
ครับ
หรือว่าด้วยภูมิมันเองก็บ่รู้คือกัน
อืมเนาะก็อย่างคนมีโควิดแหละเนาะ
แม่น
จักมาแต่ไสแหน่
จักมาแต่ไส
<laughs> โอเคครับผม
ก็ด้วยภูมิมันเองล่ะค่ะ
ครับบัดนี้เริ่มต้นคิดจั่งใดจั่งอยากเลี้ยงหนูครับ
ที่แรกคิดอยากเลี้ยงไว้ท่าครัว
<laughs> เริ่มต้นจากครัวนี่ล่ะ
<laughs> ก็ว่ามันกินเนื้องัวบ่ได้นี่นะบางเพิ่นพ่อบ้านเพิ่นก็มักอะนะก็เลยว่า
เออ ครับ
เออทดลองเลี้ยงเบิ่งติล่ะบัดห่ามันก็ไว้เป็นอาหารกับข้าวประจำบ้านเนาะบางเทื่อคือเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ล่ะ
ครับ อืม
บัดพอดีมาเลี้ยงแล้วก็รู้สึกมัก
ครับ
แล้วก็เลยศึกษาผ่านช่อง YouTube ก็เห็น
ครับ
ก็เบิ่งหลายช่องอยู่ดอกแต่ว่าก็มาถูกใจชัยภูมิฟาร์มนี่ล่ะว่าอั่นเพิ่นก็สามารถซื้อคืนได้
อืม ครับ
ก็เลยอยากสนใจแต่ว่าถึงว่าขายนำบ้านเพิ่นก็บ่ว่าเนาะแต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าแผนการตลาดเราสิไปจั่งใดเราก็ต้องหาหม้องรองรับก็เลย
ครับ อืม แม่นครับ
อั่นสนใจนะค่ะว่าซื้อคืน
ครับผม
ตอนแรกก็ในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็คิดว่าสิเลี้ยง12,000หั้นล่ะส่ำเงิน
ครับ ครับผม
พอบ่ได้อันนี้หลายแต่ว่าหาก อยู่ไปอยู่มามาคิดเบิ่งแล้วถ้าเราสิเลี้ยงอีหลีตั้งแต่งัวตัวละแพงก็ยังซื้อมาก็ตายแล้วก็มี
ครับ เออครับผม
ก็เลยเออลองเบิ่ง
อืม
มันก็คือสิบ่ร้ายแรงขนาดนั้นนะเพราะว่า
ครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่าเราคือจะ
แม่นการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงแต่ว่าอั่นความเสี่ยงมันก็ยังต่างกันอยู่
ครับ แม่นครับอันนี้เสี่ยงเราก็ได้
ของใหญ่กับของน้อย
เราเลี้ยงไปไปมาเราก็
หลายตัว
มันหลายโตแม่น
ยังได้กิน ตาย 10ตัวก็บ่ส่ำงัวตัวหนึ่ง
แม่น แต่ว่าผู้ลางคนก็ว่าขายงัวตัวหนึ่งก็ได้หลายกว่าหนูมันก็แม่นอีก <laughs> แม่นแต่ว่าก็ลองเบิ่งนะค่ะ
<laughs> ครับแม่นอีกแม่นอีกเนาะก็ลองเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ แต่จริงๆทุกอาชีพมันสำเร็จเบิดได้เบิดล่ะครับแล้วก็จริงๆการเฮ็ดหยังกระเป๋าเดียวมันก็ส่ำได้กระเป๋าเดียวเนาะ
แม่น
เฮ็ดบวกกันคนงัวได้10,000ต่อเดือน100,000ต่อเดือนหนูอีกเดือนละ10,000เสียมันก็บวกกันเรื่อยๆเนาะ
เฮ็ดเป็นอาชีพเสริม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆมัน่ก็ดีกว่าที่มีสองทางเดียว
นี ก็ว่า นี่ก็ว่าสิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะค่ะถ้าแม่นว่าดีก็สิเฮ็ดเป็นอาชีพหลักพู้นล่ะเพราะว่า
จากการปลูกสวน
ครับ
ต่อไปเราบ่รู้ว่า โลกมันก็สิพัฒนาสายพันธุ์ของมันอาจสิเป็นกับงัวกับคนกับหยังเราก็บ่รู้
แม่น
ปลูก
หั้นนะ
ครับ
สวนมันก็เป็นช่วง
เพราะว่าการปลูกสวนเราก็
ครับ
ฤดูกาล
เป็นช่วงแล้วก็เทิงคิดว่าถ้าแม่นเราปลูกโอ้ถ้าแม่นเรา อั่น เลี้ยงได้ออกลูกดี
ครับ
ต้นทุนการผลิตเรามันก็อาจสิลดลงเพราะว่าหยังเราปลูกพืชที่เลี้ยงมันอยู่แล้ว
แม่นครับอันนี้สำคัญเลยครับ
คือข้าวเปลือกข้าวโพดอาหารสัตว์บักอึอิหยังไปจั่งซี้นะคิดว่านะแต่ว่า
ครับ โอเค
สำหรับคนอื่นก็บ่รู้ว่าเขาคิดจั่งใดแต่ว่าเจ้าของคิดว่ามันอาจสิลดต้นทุนได้แหน่
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
นี่อันนี้มารูปนี่อีกท่านหนึ่งครับอันนี้ท่านหนึ่งผู้อยู่ยงครับมาทางนี้ครับผมมาเห็นหน้าแล้วครับ สวัสดีครับมาข้างนอกฟาร์มนี่นะมาข้างนอกจักหน่อยครับนี่ยังเห็นหน้าครับชื่อพี่หยังครับผม
ชื่อจิตรครับ
พี่จิตรครับอยู่นี่อยู่ไสครับพี่จิตร
อยู่ไอ้ซอยหนองนกเขียนครับ
ครับผมเริ่มต้นเนี่ยคนที่จะเลี้ยงหนูเนี่ยพี่คิดหรือว่าแฟนพี่คิดครับผม
ผมครับเป็นคนคิดผมเป็นคนศึกษา
ตอนคิด ตอนศึกษาตอนคิดบอกแฟนตอนแรกแฟนว่าจังไหนนะครับ
เพิ่นว่าบ่อยากให้เลี้ยง <laughs> ย้านบ่มีผู้ซื้อ
อ๋อ ชัดเจนเลยเนาะครับ
ครับผมชัดเจน
จริงๆเรื่องการเลี้ยงหนูเป็นเรื่องที่ใหม่ครับเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆครับบางคนก็บ่ค่อยเข้าใจดอกเลี้ยงไปจั่งใดเลี้ยงไผสิซื้อสิขายจั่งใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆคนกินหนูก็หลายครับ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับช่วงนี้ช่วงโควิดอิหยังก็ไปบ่ได้ ครับแต่นี่คือวางแผนไว้ในอนาคตเนาะ
ครับผม
โอเคครับมาเบิ่งนี่ผมรู้สึกถูกใจระบบน้ำระบบให้อาหารให้น้ำพี่เนาะครับมาเบิ่งอันดับแรกก่อน นะครับระบบน้ำนี่ครับเจ้าไส้นี่ครับนี่ท่อ PE ครับผม
ท่อ PE
ท่อ PE เนี่ยดีมากๆนะครับการใช้ท่อ PE ก็คือมันสามารถเจาะแบบนี้ได้แล้วก็ น้ำเนี่ยจีโอกาสตันค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันมีตะไคร่น้ำขึ้น
ครับผม
นะครับในการใช้ระบบน้ำนี้จะแบบค่อนข้างจะอยู่ได้นานมากๆนะครับใช้ท่อ PE นะครับดีกว่าท่อสีขาวเนาะ วันนี้ท่อเนี่ยครับจักบาทครับอยู่เดชอุดมเนี่ยครับ
ท่อนี่120ครับ
ท่อนละ120
ครับผมออก
ความกว้าง80 เซนความสูง40เนาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับก็คือบ่ถือว่าแพงปานใดส่วนโรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนเก่าครับได้
80 เซน
เฮ็ดหยังเพิ่มเติมบ่ครับหรือว่าเป็นอยู่แล้วแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อก็คือซื้อแค่ท่อมาวาง
ครับผม
อ๋อเคลียร์แค่ท่อมันก็จบเนาะ
ครับ
แผนการในอนาคตครับคาดว่าจะขยายประมาณจักบ่ครับเนี่ย
ก็ขยายไปเรื่อยเรื่อยครับ ถ้าตลาดมีรองรับก็ขยายเพิ่มนะครับ
อ๋อครับผม
ก็ต้องรอเบิ่งตลาดนำ
แม่นครับโอเคตอนมาเบิ่งครับวิธีการเนี่ยมีทำกันกัด ด้วยตัวเองด้วยนะครับนี่มาเบิ่งดูกันกัดครับนี่ กันกัดนี่ครับเฮ็ดจังไดครับผมกันกัดนี่
การกัดผมมีตัวอย่าง
นี่ครับโอ้ยหนูกระโดดกันกัดก็คือแกก็คือเอาลวดมัดเหล็กไว้นะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะ จุกน้ำอันนี้ก็คือประหยัดต้นทุนนะครับเหล็กประมาณจักนิ้วครับเนี่ย เหล็กสี่หุ่นเนาะเหล็กกล่องสี่หุ่นไม่เหล็กกล่องเหล็กเหลี่ยมสี่หุ่นนะครับ นี่ครับ
ลดต้นทุน
นี่ แกค่อนข้างจะ DIY นะครับทำเองหมดนะครับนี่ฮะ นี่อันนี้ก็เป็นจุกน้ำนะครับ
นี่ผมจะตัดแบบนี้นะครับ
ครับผม นี่
ตัวนี้เป็นเหล็กแป๊บ
เล็กแบบ
ตัวนี้เป็นท่อน้ำผมจะเอาซุบกันนะครับซ้อนกัน
อ๋อคือได้สอนกันครับ
เพื่อว่าไอ้มันน้อยนะครับ ตัวหนึ่งมันใหญ่เพื่อให้มันพอดีกันกับไอ้จุกน้ำหนูนะครับผมจะใส่ด้านหน้า
อืม อืม
เพื่อเพราะว่าตัวนี้มันหลวม ผมใส่ขึ้นมา
อืม ครับแล้วคันใส่ตัวน้อยอย่างเดียวบ่ได้บ่ครับ
ตัวนี้มันจะมีลวด ไอ้ตัวนี้มันจะบ่ลงกับท่อตัวนั้นผมเฮ็ดเพื่ออนาคตว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มันบ่ได้ผมก็จะเป็นจุกน้ำจากน้ำหมูนะครับแทนมัน
อ๋อก็เลยแบบทำเป็นสองอันนี้
ครับผมเฮ็ดเพื่ออนาคต
ครับแล้วบัดนี้จั่งใดครับบัดนี้เอาลวดมัดจั่งใดจั่งสิอยู่ครับเนี่ย
อ๋อนี่ผมจะถักแบบนี้นะครับ ถักล็อกด้านนี้ เฮ็ดคอกงัวเมื่อวาน ไม้เต็ง
อืม ครับ
ครับมันจะมาแบบ
อ๋อดึงไว้ขัดข้างนอก
แม่นครับตัวนี้เป็นตัวดึงนะครับ
ตัวรัดไว้
นะครับเกี่ยวแบบนี้
ครับ
ตัวนี้ก็มา ใส่คีมนะครับต้องใส่คีมเพราะว่าลวดมันก็ค่อนข้างแข็ง
ครับผม ใช้ลวดก็เป็นเบอร์ที่ถูกต้องครับก็คือเลือดเส้นใหญ่เติบอยู่ครับแบบนี้หนูกัดบ่ได้
มาครับตัวนี้มา
อืม นะครับอันนี้เป็นวิธีการนะครับทำการกัดนะฮะอันนี้ก็คือการ ยึดอันนี้ไปก่อน อืม อ๋อพับออกมาข้างหน้าก่อน
นะครับเบื้องต้น แต่ว่านี้มันก็เฮ็ดเร็วๆมันก็บ่ค่อยอันปานใด
อืม ดึงออกมาข้างหน้า
บัดนี้ ตัวนี้เอาซุบเข้าก่อนนะครับผมจะของมาแบบ
อืม
เหมือนตัวนี้ก็มาใส่
แล้วก็พับดึงข้างหลังแล้วก็รัดไว้เลยบัดนี้
แม่นครับเพราะว่าถ้าบ่ใส่แบบนี้มันจะล็อกไอ้จุกน้ำบ่อยู่นะครับ
อ๋อแล้วก็ดึงเลย
แม่นครับตัวนี้มาก็สอดตัวนี้เป็นสาย
ครับ
ตัวนี้มันสิอยู่นะครับ
อืม
ตัวนี้มันก็จะมาล็อกอยู่ท่อ PVC ครับลักษณะแบบถ้ามันเป็นด้านในมันจะอยู่ทาง
อืม อืม
เพราะว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าจุกตัวนี้มันใช้ได้บ่โดนจั่งซี้นะผมก็จะเปลี่ยนเป็นไอ้จุกน้ำหมูนะครับ
โอเค ครับผม
ความคิดว่าสิใส่
จริงๆจุกน้ำหมูกันนี่ความทนใกล้เคียงกันครับ
ตัวนี้ก็กันกัด
บ่แตกต่าง
เฮ็ดเป็นกันกัดเพื่อลดต้นทุนนะครับ
ครับดีครับอันนี้ดีมากๆครับผมเพราะว่าจุกน้ำหมูกับอันนี้ก็คืออายุการใช้งานใกล้เคียงกันมากดีบ่ดีจุกน้ำจะถ้าเกรดบ่ดีก็คือมันจะสู้ตัวนี้บ่ได้ครับแต่ปัญหาของจุกน้ำหมูมันจะน้ำมันจะไหลมากๆไหลเยอะคือเปลืองน้ำเพราะว่าคันเราผสมยาผสมหยังมันจะมีการเปลืองเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคครับถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเรียนรู้อยากจะมาชมนะครับฟาร์มหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
ได้ครับได้
ครับขออีกรอบหนึ่งครับที่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ไอ้ หนองนกเขียนครับซอยหนองนกเขียนตำบลนากระแซง
ตำบลนากระแซงครับผม
อำเภอเดชอุดม
อำเภอเดชอุดม
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีมาทางวัดอีหยังเนาะวัดอีหยังวั
วัดโนนสว่างครับ
ดโนนสว่างผมมาผ่านต้องผ่านตรงนั้นเนาะ
ครับผม ครับ
โอเคครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรไอ้093ครับ
093ครับ
256
256ครับ
2181
2181ครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมวิธีการเลี้ยงหนูที่นี่หรืออยากกินหนูเนื้อเนาะแถวๆอำเภอเดชอุดมก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้อยู่นี่ครับผม
ครับผม ครับ
ก็ติดต่อมาตามเบอร์บางหันนะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับพี่อะไรครับผม
พี่จิตรครับ
พี่จิตรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ตัดเครื่อง
เอกสาร เอกสารประกาศมาคือขันเครื่องเสียครับมันมีโอกาสที่ นี่แบบนี้เนาะ คุณบอลเห็นไหมครับก็คืออันเนี้ยแผ่นน้อยถูกต้องครับอันนี้แผ่น30 เซน มันจะมีแผ่นอีกแผ่นหนึ่ง60 เซนมันจะเกินมันพอดีครับเนี่ยแล้วก็เข้าขอบมันจะดันมันถึงเปิดสิมันจะโอเคมากครับผม
ครับ
แผ่นหนึ่งมันจะตัดได้
ปากกาในกระเป๋าแม่
อันนี้จะซื้อแผ่นครึ่งหรือแผ่นเต็มครับเนี่ย
แผ่นไอ้เมตรซาวครับ
อ๋อเมนซ่าแผ่นเต็ม
ครับ
แผ่นเต็มไม่ต้องผ่าครึ่งอีกรอบนึงแนะนำให้ซื้อแผ่นครึ่งมาครับ
ของผมผ่า80แล้วมันก็สิเหลืออยู่40
อันนี้คือเหลือจริงๆอ่ะไอ้นี่เสียครับขนาดเนาะที่เจ้าซื้อมานะครับ อันนี้240เนาะ อันนี้ก็120เนาะเจ้าซื้อเส้นนี้มาครับ
ครับ
แนะนำให้ซื้อไอ้ตัวเครื่องครับคือแผ่นครึ่งมันจะเนี่ยประมาณนี้ครับนี่240เหมือนกันแต่ตอนนี้มันใช้60นี่ครับครึ่งนึงวันนี้ในการตัด80ครับตัดแบบนี้3ท่อน เป็น80เนี่ยอันนี้80เนี่ยอันนี้80แล้วก็ตัดอันนี้ครึ่งนึงอีกอันนี้ครับเป็น30 30คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้30ที่เหลือเจ้าเรือเนี่ยโอเคเลยใช้ได้
ครับ
เอาตัว60กับตัว30มาประกบกันก็คือบอลสิเนาะ ไอตัว30อยู่ฝั่งนี้เนาะตัว60มันจะเกิดมาแบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ นี่ครับ หนึ่งแผ่นมันจะได้2มันจะได้2พอดี คันเป็นแผ่นเกือบโล5โล3
โอ้ไปไสบ่เป็นเลย
<laughs> เกือบโล 3
นางโคโมย
ไม่รู้เอาของไทยดูไทยดูดู ที่ไหนพอไหมพันพอพัน โอเค
ผมเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดแบบพับได้นะ
อันนี้ก็คลิปนี้ไม่ต้องสอนเพราะว่ามีอยู่แล้วเคยจับอยู่ถักไว้จำมา โชว์ในลูกโชว์ดู อยู่โชว์จ้ะเยี่ยมลงไป เอาลงไปเฮ้ย เอา ลงไป เอา โอเค วิธีการจับหนูที่เขตหนูจะว่ามีปัญหาหรอพอมีหนูเลี้ยงอยู่แล้วแต่ว่ามีปัญหาครับอันนี้ผมก็ให้ครับผมแถมอีกรอบนึง
ครับขอบคุณครับ
ผมสิบ่ยาวดอกสั้นๆเนี่ยผมจับหนูหลายตัวมันหนัก มันเจ็บมือ
โอ้ผมจะย้านมันโดดใส่
นี่เพิ่นดัดแปลงเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่ามันเห็นค่ะ
ตอนนี้อาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับหนูก็คืออาหารหมูนั่นแหละอาหารอย่างอื่นก็ได้อยู่ครับแต่บ่เหมาะสมปานใดนะครับเพราะอาหารหมูเขาแยกเป็นรุ่นอยู่แล้วระหว่างที่เราแยกออกจากพ่อแม่พันธุ์มาไว้ในบ่อเนี่ยแนะนำเป็นให้อาหารหมูเบอร์0หรือเบอร์1ที่โปรตีน 20% มันจะมียาแก้หวัดมันจะมียากันท้องเสียทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็เป็นช่วงระยะที่ถูกต้องแต่ราคาค่อนข้างแพงวิตามินเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำ อันนี้เป็นวิตามินที่ผสมน้ำที่ผมผสมให้เจ้านะครับ
ครับ
ลดความเครียดแล้วก็เพิ่มการกินอาหารเจริญเติบโตพวกนี้ครับ เป็นของลูกฟาร์มที่ใส่อยู่ตอนแรกก็ไปซื้อหนูเขามาโอ้หนูขี้ให้บัดนี้พอไปเบิ่งรอบสองเอ้าหนูคือดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น
ขนมันงาม
ขนงามทุกอย่างดีขึ้นมันกินขันหนูกินอาหารเก่งเจริญเติบโตดีมากครับ บัดนี้ตัวนี้ ก็คือ เป็นวิตามินที่ผสมน้ำปกติน้ำนะครับที่ผสมวิตามินทั่วๆไปจะผสมเนาะ มันจะอยู่ได้แค่ 4-6 ชั่วโมงหลายๆคนให้วิตามินผิดพลาดก็คือ ให้ตอนเช้า แล้วก็แล้วมาแรงหนูกินแต่จริงๆคือซ้ำกินน้ำเปล่าแล้วว่ามันหมดฤทธิ์ไปแล้ว นะครับในการให้วิตามินต่างๆก็ต้องให้ตอนเย็นเท่านั้น
ครับ
นะครับตอนให้คือต้องไล่น้ำออกไปก่อนครับ ไล่น้ำที่ค้างในสายออกให้เบิดก่อน นะครับให้น้ำแดงๆออกไปสุดท้ายหมู่น่ะหนูจึงจะได้กินเพราะว่า ถ้าเขาบ่ได้ไล่น้ำออกคือเขาก็บ่ได้กินมันว่าเขากินอย่างอื่นอิ่มแล้วจริงๆนะครับเนาะแต่อันนี้มันเป็นมีกรดอะมิโนมันเหลือได้24ชั่วโมงก็คือเติมตอนเช้าตอนเย็นก็คุณภาพยังเท่าเดิมอันนี้เป็นแบบน้ำนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นชนิดผงอันนี้ก็คือผสม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ผสมหัวอาหารครับ5 กรัมต่อ1กิโลคันทุงนี่ก็ได้ประมาณ3หัว3กระสอบผสมกันเลยแล้วให้มันกินตลอดก็จะทำให้หนูลูกดกเจริญเติบโตดีพวกนี้นะวิตามินมันดีอยู่แล้วครับของที่ซื้อมันดีมากๆอยู่แล้วล่ะ แต่แนะนำว่าถ้าพวกนี้มันก็มีราคาเนาะจริงๆก็คือEM หรือศูนย์ของเกษตรก็ได้ให้ผสมไว้ให้เนาะ
ครับ
โอเคแต่ถ้าเรียนธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยควรจะใช้พวกนี้เพราะว่ามันจะเห็นผลได้ชัดเจนมากกว่าพวกนั้น
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง